สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องกอยบ้านนา Channel ค่ะมื้อนี้อยู่หน้าบ้านน้าศรีค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะอยู่หน้าบ้านน้าศรีเนาะค่ะเนาะสิมาติดตามตัวเลขนำน้าศรีค่ะท่านผู้ชมน้าศรีเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเมืองลับแลค่ะท่านผู้ชมโอ้นั่นค่ะน้าศรีเพิ่นย่างออกมาแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็สิไปติดตามตัวเลขนำน้าศรีพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าน้าศรีเพิ่นสิฝันตัวใดค่ะไปค่ะ ค่ะเฮาก็อยู่กับน้าศรีฝันแม่นล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม ได้ยินว่าเพิ่นฝันเพิ่นได้ไปเมืองลับแลค่ะท่านผู้ชมสิเป็นจั่งใดเฮาก็ไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็นั่งท่าเฮาอยู่ในบ้านล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาก็สิไปถามน้าศรีว่าเป็นจั่งใดคือได้ไปเมืองลับแลเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีน้าศรีก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะ หลังจากเอาลอตเตอรี่ไปเสี่ยงเบิ่ง
โอ้ยก็สิได้ซื้อลอตเตอรี่สี่หกหนึ่งมันฝันแนวนี่ฝันว่าได้เนื้อหมูเนื้อหมูนั่นอันอันมันไม่ได้มีหนอนจับอยู่หันก็เลยบายหนอนหนอนอีหยังมาจับเนื้อหมูเนื้อหมูเน่าบ่เจ้าของก็คิดมากว่าแต่ก่อนเพิ่นฝันเห็นเนื้อหมูเนื้อหยังนี่มันสิเป็นเลขหกอืมแม่นฝันเห็นโตหมูก็หกแม่นฝันเห็นเนื้อหมูก็หก
โอ้ ค่ะ
อืม
แนะนำแต่เก่าเนาะค่ะเนาะเคยฝันแนวนี้ออกเป็นตัวนี้
เออเนี่ยแต่เก่า เออเห็นบ่ซุมออกหกหกเก้านั่นเจ้าของผัดเอาแต่ราคากิโลละหนึ่งร้อยกับสองร้อยฝันว่าผู้เฒ่าเนื้อหมูมาให้สองคน
อืม ค่ะ
เจ้าของคิดอยู่เนื้อหมูเป็นเลขหกว่าผู้เฒ่าก็เก้าหาเจ้าของผัดบ่มักหกเก้าก็เลยบ่คิดเอาเพราะเลขมันออกวันเสาร์บ่คิดมักหกเก้าก็เลยบ่เว้าว่าหกเก้า
ค่ะ
เพราะว่าคันฝันเห็นเนื้อหมูยามใดมันสิเป็นเลขหกนะ
ค่ะ
เออกับอันเห็นโตหมูนี่ก็หกคือกัน
แต่ว่าในงวดนั้นที่ฝัน ที่เคยฝันคล้ายคล้ายจั่งซี้ก็ออกหกเก้าอีหลี
เออผันบ่เอาอันอันหกเก้าที่น่ะเอาหนึ่งกับเอาเอากิโลอันหนึ่งกับสองกิโลเอาอันสองศูนย์กับหนึ่งศูนย์สุดน่ะ
โอ้ ค่ะ
เออมันมันฝันเห็นเนื้อหมูยามใดสิเป็นมีหกอะนะ
อืม
มันผู้เฒ่ามาขายสองคนตอนนั้นมันผัดออกหกหกเก้า
ค่ะ ค่ะ
เออของผัดบ่เอานะ
แล้ว แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้ฝัน
คือบ่มัก
งวดนี้โค้งสุดท้ายนี่ฝันว่าจังได
ต่อว่าจั่งใดคะงวดนี้
โค้งสุดท้ายนี่ก็ฝันว่าอันอันได้จับเนื้อหมูหนังหมูแต่มีหนอนจ่อยือๆหมูอีหยังหมูหนอนอีหยังมาจ่อเนื้อหมูในความฝันนั่นก็เลยไปเลยก็มีแต่หนอนก็เลยเจ้าของก็เลยแปลว่าเอ้ยเห็น
ค่ะ
ได้ได้เสี่ยงเลขบ่นี่เอาบอกก่อน
หมูเป็น ว่าก็เริ่มต้นที่ฝันอันเสียงเลขสี่หกหนึ่ง
ความฝัน
ฟังก่อน
ความ
อ๋อ
แม่น
ก็เลยได้ว่าโอ้ยหมูหมูก็เป็นหกหนอนก็เป็นหนึ่ง
โอ
เออเจ้าของก็ว่ามือก็หาก็ว่าแปลแปลแปลหกหนึ่งหาโอ้เว้ยหาหนึ่งหก
้ หาหนึ่งหก
หาหาหกหนึ่งนี่ละเจ้าของก็แปลมันไปหาซื้อลอตเตอรี่หาหกหนึ่งหาหนึ่งหกมันบ่ได้เขาไม่ได้สี่หกหนึ่งไม่ใหญ่ก็เลยเอาสี่หกหนึ่งมาเลขหกหนึ่งเจ้าของก็มักอยู่ดอกทั้งมักนะเพราะว่าเด็กวันอังคารแต่เก่ามันมีหก
ค่ะ
อืม
อืมจักสิมีบ่มีหรอกแต่เก่ามันเคยมีหก
ค่ะ
ความคิดของเจ้าของว่ามีหกก็เลยว่าหาหกหนึ่งหาหนึ่งหกแต่ว่าเจ้าของผัดไปเอาสี่หกหนึ่งมา ก็เลยมาลองเสี่ยงเมื่อคืนนี่ เอฟ ซี ก็ว่าแม่ใหญ่ยายอันเสี่ยงหกหนึ่งกับสี่ศูนย์เห็นผมนี่นะครับยายผมบ่เสี่ยงหลายโตเสี่ยงแต่หก สี่หกหนึ่งตัวเดียวคันซื้อก็
สี่ศูนย์บ่ได้เสี่ยง
บ่ซื้อซื้อตัวเดียวโลดมันเสี่ยงหลายโตมันหลายอย่าง เออ
<laughs> นี่ล่ะจะแม่นของแท้บ่ต้องซื้อหลายตัว
เออ ซื้อหลายหลายตัวมันเปลืองเงิน
เด็ดขาดเนาะ
ก็เลยเอาสี่หกหนึ่งมาเสี่ยง
ค่ะ
สวดมนต์แล้วอธิษฐานคันสิถืออีหลีคันสิแม่นตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอีหลีขอให้ยายฝันดีฝันว่าได้สิ่งได้ของฝันว่าได้กินได้อยากเด้อว่าซั่นเขาของเอาสิ่งมาให้แล้วฝันว่าผัวเก่ากลับมาได้ลูกน้อยบัดนี้
เอา
อืมได้ลูกน้อยความฝันนั่นจักไปไสดอกบัดนี้พอฝันว่าได้ลูกน้อยแล้วบัดนี้ก็จักไปไสมาไสบ่ฮู้คือกันฝันว่าได้ขี่หันบ่แม่นเรือดอกฝันว่าน้ำท่วมน้ำท่วมอยู่ในกลางเมืองลับแลก็ได้ไปในเมืองลับแลไปหลงป่าอยู่ในเมืองลับแลสิออกมาก็ออกบ่ได้ก็ได้ได้ขี่คันควายก็คือบ่แม่นหรือช้างนี่ล่ะเจ้าของก็จำมันเป็นกับข่ากับข่า
แต่ว่าเป็นสัตว์ใหญ่
เป็นสัตว์ใหญ่
อืม
คือช้างหรือควายนี่ล่ะเพิ่นขี่หางมันออกมาหาทางมาบ่ได้มันอยู่ในเมืองลับแล
โอ้ขี่หางเลยบ่
เออก็จังว่า
โอ
เราฝันแบบนี้ฝันอีหยังฝันแนวนี้ว่าซั่นบ่เคยเคยฝันเห็นเมืองลับแลก็ฝันเห็นเมืองเมืองลับแล
้ ค่ะ
ฝันว่าได้ขี่หางมันออกมาหาทางออกมาบ่ได้น้ำท่วมเมืองลับแลความฝันน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็โชคดีอยู่เด้เด้ยังได้ขี่หางช้างหรือว่าขี่หางควายออกมาอยู่เนาะ
เออได้ขี่หางมัน
แม่น
ขี่หางออกมาจังออกมาได้
สัตว์ใหญ่
โอ้ย
น้ำมันท่วม
ก็บ่ได้ขี่บ่ได้ออกมานี่อยู่หันเลยแหล้ว
ก็ยังว่าฝันแบบนี้ล่ะฝันแล้วก็หูเมื่อเอา
อืม
ผู้ฝันตัวนี่ว่ะเออก็แค่นั้นแหละ
แต่ว่าตั้งแต่ฝันว่าผัวเก่ากลับมานี่ก็ถือว่าฝันดีอยู่เดะเนาะ
ตัวเลขตัวเก่ากลับมา
แม่นได้ของเก่ากลับมา
นี่เออก็ฝันว่าได้เล็กน้อยนำก็สิว่าซั่น
เออมีเด็ก
หรือมัน
อ๋อ
น้อยนำ
สิหาหนึ่งบ่หรือพี่น้องแต่ว่าแต่ว่ายายนั่นมักหกหนึ่งนี่ล่ะหลาย
บ่
ซื้อลอตเตอรี่มาก็สี่หกหนึ่งสองใบ
อืม
เลขท้ายมันน่ะ
อืม
ซื้อ
ว่าสิไปเอาหาหกหนึ่งมันบ่มียายมันได้สี่หกหนึ่งว่าซั่นก็เลยได้สี่หกหนึ่งกับหกหนึ่งหก
ค่ะ
ฮ้วย
เลขกลับกันนะ
มักหลายคือหกหนึ่ง
เออ
คน
แต่
ถ้าคนดวงดีนี่
พอฝันได้บายหนอนนะฝันได้บายหนอนนะก็สิว่าจั่งซั้น
เออ
แม่นคัน
คันฝันว่าได้บายหนอนมันมีโชคนะแต่เก่า
จากที่หนูฟังเบิ่งนี่คันแม่นให้หนูตีเป็นตัวเลขหนูก็ต้องตีเป็นหกหนึ่งแต่ว่าหนูบ่ได้ยินว่ามันมีห้านำเพราะว่าหนูได้ยินแต่หนอนกับหมูที่น้าศรีว่าเป็นเป็นหกแม่นบ่อืมหนอนก็
อืม
เด็กน้อย
หนึ่ง หนูก็ตีคือกัน
เออเด็กน้อยก็หนึ่งหมู
บ่แม่นเสียงเลขตัวนี้สี่หกหนึ่งก็มาฝันว่าบอกอันผัวเก่ากลับมา
ก็จะว่าตัวไหนเด็กน้อย
บัดนี้ก็ได้เล็กน้อยบัดนี้ได้ลูกลูกก็มาสร้างได้ลูกบัดเฒ่าแท้ก็ได้ว่าหรือเลขมันสิเข้าล่ะบ่พี่น้องก็คิดว่าอยู่เออหรือเลข
เออ ก็ว่านั่นตัวล่ะ อ๋อ
ค่ะ
สิเข้าบ่จัก เออ
อ๋อ
ตอนนี้ก็อันนี้แล้วก็พากันไปไสดอกบ่ฮู้อันนี้มาไปติดเกาะกลางน้ำพันเมืองลับแลไปเมืองลับแล
บอกบ่ถือว่าไปไส
เออฮู้แต่ว่าเมืองลับแล
แต่ว่าโชคดียังได้ขี่หางช้างหรือว่าขี่หางควายออกมาเนาะ
เออ เออ มันความคลับคล้ายคลับคลาก็บ่ชัดนะคือจั่งช้างก็แม่นจั่งควายก็แม่นคือจั่งช้างแต่ว่าได้ขี่หางมันได้
เออ
ค่ะ
อืม
บ่ได้ขี่โตแต่ว่าขี่
คุณชอน
อ่า
หาง
บ่
คุณชอนช้าง
เออ
สร้างหอได้น่ะบ่ซ่องมีปีกน่ะบ่แม่นตัวสิ
จั่ง
เออ
พาออกมาได้เนาะโอ
บ่รู้
้
แต่ว่า
แล้ว
แสดงว่ามีสิ่งดีๆอยู่ในเจ้าของอยู่เดะนี่
น่ะ แม่นถือว่าน้าศรียังโชคดีนะคะ ที่ว่าได้ขี่สัตว์สี่ขาออกมาบ่ซั้นก็คือสิบ่ได้ออกมา
บ่ได้ออกแล้วน้ำท่วมเบิด
แน่
บ่
เห็นบ่สัตว์สี่ขาสัตว์สี่ขากับเด็กน้อยผู้หนึ่งเขาเขาเรียกโคก แม่นความน่ะสีเพิ่นว่าอยู่เด้
หกหนึ่งสี่
บ่จัก
สี่หกหนึ่ง
ไปบ่ถูกแต่ว่านี่ล่ะเสี่ยงต้นนี้ล่ะก็ซื้อมันต้นนี้แหละโลดเอาเป็นว่า
โมปีไอ
เสี่ยงโชคไปคันมีโชคก็ถูกคันบ่มีโชคก็บ่ถูกห้วยคันคือสมัยก่อนบ่มีคลิปมาลงนั่นสมัยแต่อายุยายอายุสามสิบแปดปีนั่นโว้ยตื่นมาว่าแต่ยามมื้อเช้ามานี่พี่น้องมาเต็มบ้านมาถาเอาเลข
ค่ะ
อ๋
คันฝันนั่น
ค่ะ
คัน
อ
ท้าฟังเลข
ฝันก็แม่นเออถ้าฟังเลขกับยายถูกอยู่เบิดปีเออฝันว่าแขวเหียสองเล่มออกจากปากก็ยังถูกแปดสองสองแปดแปลบ่ยาก
โอ
อืม
ปากก็แปดสอ้งเล่มก็แปดสอง
ปากแปดแขวสองเนาะ
อืม
เออหมู่เขาว่าอันอันยายฝันเนี่ยนี่สิเสียของหักบ่เสียหรอกข้อยเคยฝันเนี่ยเป็นตัวเลขก็แม่นอีหลี
ได้เงิน
เออ
<laughs>
ปลาก็แปดสองเล่มก็สองก็ฝันว่าเขาเอาปลามาให้สามตัวก็เป็นแปดสามถืออยู่จั่งซั้นได้ปีเพราะอันตอนยายอายุสามสิบแปด
ฝันได้เงิน
อ๋
ปีนั่น
ค่ะ
ตอนนั้นบ่ทันมีคลิปมาเฮ็ดถืออยู่ว่ามันเกือบซุงวดก็พอได้ใช้นำเลขนำเบอร์อยู่สมัย
อ อืม
อืม
อายุสามสิบแปด
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ห้าสิบกว่า
แต่ว่าหนูถามหน่อยค่ะน้าศรีคันแม่นในตอนนี้ ใจยังคิดมักห้าหนึ่งหกหรือว่าหกหนึ่งห้าบ่คะหรือว่ามักหกหนึ่งสี่
อยู่สี่หกหนึ่ง
มักนี่ล่ะมักในสี่หกหนึ่งนี่ล่ะเอาตัวนี้ล่ะ
เออสี่หกหนึ่ง โอ้มักมักตัวนี้แรง
เออซื้อตัวเดียวเดียวไปโลดถือก็คือถือบ่ถือก็ว่ากันบ่ว่ากัน
อืม ค่ะ
ก็แล้วแต่โชคไผมันมันคันมีโชคก็ถือคันบ่มีโชคก็บ่ถือล่ะซื้อหลาย
ค่ะ
โอ้แต่แต่
ตัวก็เปลืองเงิน
เอฟ ซี เพิ่นบอกนั่นเพิ่นบอกให้เสี่ยงสี่ศูนย์นั่นแม่นบ่
สี่ศูนย์กับหกหนึ่ง
อ๋อ
น้าศรีบอก
ก็เลยเสี่ยงเอาตัวเดียวมันหลายตัวหลายมันก็มันสิบ่ถือมันสิหามันเปิ้นหน้าเปิ้นหลัง
คันมันสิถือตัวเดียวก็ถือได้เนาะ
ถือ
ห่วยแต่กี้บ่ได้ซื้อหลายเด้อซื้อเลขตัวเดียวตัวเดียวมันก็ถือคันมันสิถือซื้อบ่กลับซ้ำก็ยังถือ
แต่ว่าท่านผู้ชมอยากกันแต่ว่าท่านผู้ชมอยากกันไว้สี่ศูนย์ก็บ่ว่ากัน
คันมันสิมีโชค
ก็ก็แล้วแต่
เด้อครับท่านผู้ชม
เออ
นะคะท่านผู้ชม
ก็สิซื้อสี่ศูนย์ก็ซื้อก็แล้วแต่เออพิจารณาเบิ่งแต่ยายนี่ก็ซื้อซื้อตัวเดียวโลดล่ะมันซื้อหลายก็ลงทุนหลายเนาะ
แต่ว่าแต่
<laughs>
คันมัน
ว่าถือว่าใจเด็ดขาดเลยเอา
เออ
ใจเด็ดขาด
เอาตัวใดตัวหนึ่งอีหลีเด็ดเดียวนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าลางคนนี่เอ๊ะก็ยังคิดเสียดาย
เออ
คือเสียดายยังอยากนั่นอยากฝันอยากหยังนำอยู่
เอานะครับท่านผู้ชม พอเที่ยงก็คิดว่าน่าจะมีซ้ำนี่แหล้วความฝันแต่ว่าก็โชคดีดอกที่นาสีเพิ่นได้ออกมาเนาะเพิ่นได้นั่งสร้างหางสร้างกุญชรคือเอมินไอว่าล่ะสร้างมีปีกสร้างในตำนาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออกมาจากเมืองลับแลเนาะก็ถือว่าเอออายุเพิ่นสิอยู่ได้โดนอยู่สิยัง
บ่เคยฝันเห็นเมืองลับแลยังได้ไปฝันเห็นเมืองลับแลอ้าว
ยังสิให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี ไปเรื่อยๆอยู่ นาสีนี่ก็เป็นคนหนึ่งอีหลีนะครับท่านผู้ชมฝันแม่นฝันฝันจากตรงอยู่แต่ว่าแปลนั่นจ้ะ
แม่น อาจจะ
ก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นแปลซอยเนาะ
แม่นอาจจะมีแปลถูกบ้างบ่ถูกบ้างในบางงวดนะคะท่านผู้ชม
เออ บางครั้งนาสีอาจจะแปลผิดแต่ เอฟ ซี แปลถือก็มีเด้
แม่น
อืม
เอาไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกับแอดมินของเฮาเขียนใส่สมุดให้พี่ให้น้องได้แคป
ไปเบิ่งตัวเลขกันนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิมาสรุปตัวเลขของน้าศรีเนาะค่ะท่านผู้ชม
หน้าจอไปเบิ่ง
หนึ่งสองศูนย์ สองแปดศูนย์ เลขสองตัวก็สิมีสี่ศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ ส่วนเลขที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนั่นเพิ่นเอาเลขเสี่ยง ความฝันเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้สี่หกหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม สี่หกหนึ่งเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สำหรับคลิปนี้กอยบ้านนา Channel ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กอยบ้านนานำแน่เด้อค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮงๆรวยๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ